ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
<coughs> ข้อ 22 นะครับ The compounds Br borane chloride and Br borane The compounds borane chloride and borane iodide melt at -66 Celsius and 42 Celsius respectively. What is the best explanation for this difference in melting points? A. The bromine-iodine covalent bond is stronger than the bromine-chlorine covalent bond. B. Chlorine is more reactive than iodine, so chlorine breaks away from bromine more readily than iodine. C. The force between bromine-iodine molecules are stronger than the force between bromine-chlorine molecules. D. Iodide ions are larger than chloride ions, so bromide ions form stronger ionic bonds with iodide ions than with chloride ions. E. Iodine atoms are larger than chlorine atoms, so the bromine-iodine giant covalent lattice is more difficult to break up than the bromine-chlorine giant covalent lattice. สารประกอบ BrCl และ BrI melt at -66 Celsius ละลายที่ -66 องศาเซลเซียส และ 42 องศาเซลเซียส respectively ตามลำดับ What is the best explanation for this difference in melting points? คำอธิบายที่ดีที่สุด For this difference in melting point สำหรับความแตกต่างของ The difference in melting point คำอธิบายที่ดีที่สุดสำหรับความแตกต่างของจุดหลอมเหลวคืออะไร A. The bromine-iodine covalent bond is stronger. พันธะโบรมีนไอโอดีน พันธะโควาเลนต์โบรมีนไอโอดีน is stronger แข็งแรงกว่าโบรมีนคลอรีน B. Chlorine is more reactive than iodine. คลอรีนทำปฏิกิริยารุนแรงกว่าไอโอดีน So chlorine breaks away from bromine more readily than iodine. ดังนั้น คลอรีนแยกตัวไปจากโบรมีน more readily than iodine ได้ง่ายกว่าไอโอดีน C. The forces between bromine and iodine molecules แรงระหว่างโมเลกุล BrI are stronger than the force แข็งแรงกว่าแรงระหว่าง Br โมเลกุล BrCl D. Iodide ions ไอออนไอโอไดด์ are larger than chloride ion ใหญ่กว่าไอออน Cl So ดังนั้นไอออนโบรไมด์ form stronger ionic bonds สร้างพันธะไอออนิกที่แข็งแรงกว่า With iodide ions กับไอออนไอโอไดด์ than with chloride ion กว่ากับไอออน Cl Iodine atoms are larger than chlorine atoms. อะตอมไอโอดีนใหญ่กว่าอะตอมคลอรีน So the BRI giant covalent lattice ดังนั้น พลังงาน lattice I is more difficult to break up จึงยากที่จะทำให้แตกออก than the BrCl bromine chlorine giant covalent lattice กว่าพลังงาน lattice BrCl ตัวพลังงานแลคติสเนี่ยก็คือเป็นพลังงานที่เกิดจากแรงดึงดูดระหว่างไอออนนะครับหรือก็คือพลังงานคงผลึกนั่นเอง ทีนี้สรุปแล้วเนี่ยโจทย์ข้อที่ 22 เนี่ยนะครับ พูดถึงเรื่องของสารประกอบ โบรมีนคลอไรด์กับโบรมีนไอโอไดด์จะมี การหลอมเหลวหรือละลายที่ -66 องศาเซลเซียสกับ 42 องศาเซลเซียสเขาอยากให้เราอธิบายว่าทำไมเป็นถึงต่างกันนะครับ A บอกว่าพันธะโควาเลนต์ โบรมีนไอโอดีนเนี่ยแข็งแรงกว่าโบรมีนคลอรีน B บอกว่าคลอรีนทำปฏิกิริยารุนแรงกว่าไอโอดีน ดังนั้นคลอรีนแยกตัวไปจากโบรมีนได้ง่ายกว่าไอโอดีน C แรงระหว่างโมเลกุลโบรมีนไอโอไดด์เนี่ยแข็งแรงกว่าแรงระหว่างโมเลกุลโบรมีนคลอไรด์ D ไอออนไอโอไดด์ใหญ่กว่าไอออนคลอไรด์ดังนั้นไอออนโบรไมด์สร้างพันธะไอออนิกที่แข็งแรงกว่า กับไอออนไอโอไดด์มากกว่าไอออนคลอไรด์ E บอกว่าอะตอมไอโอดีนเนี่ยใหญ่กว่าอะตอมของคลอรีน ดังนั้นพลังงานแลคติส โบรมีนไอโอไดด์เนี่ยจึงยากที่จะทำให้แตกออกกว่าโบรมีนคลอไรด์ ก็ ทั้งโบรมีนคลอรีนแล้วก็ไอโอดีนเนี่ย ต่างเป็น ธาตุกลุ่มฮาโลเจนนะครับ ก็คือเป็นอโลหะ ดังนั้น มันก็จะทำ สร้างโควาเลนต์บอนด์ ต่อกันและกัน ดังนั้นเนี่ย choice ที่พูดถึงเรื่องของ ionic bond เนี่ยจึงถูกตัดออกได้ทันที ส่วนข้อ E เนี่ยบอกว่า covalent lattice หรือพลังงานโครงผลึก แต่อันนี้มันเป็นแค่ covalent bond แบบง่ายๆทั่วไปนะครับ การตัว lattice หรือพลังงานโครงสร้างผลึกเนี่ยจึงไม่มีความเกี่ยวข้อง ทีนี้ เมื่อ โมเลกุลโควาเลนต์เกิดถึงจุดหลอมเหลวเนี่ย การที่ถึงจุดหลอมเหลวอ่ะ คืออะไร คือการที่โมเลกุล แต่ละโมเลกุลอ่ะ แยกออกจากกันนะครับ อย่างน้ำแข็งละลายเป็นน้ำในรูปของเหลวเนี่ย ตัวโมเลกุลของน้ำแต่ละตัวเนี่ยก็ยังเป็น H2O อยู่ แต่ว่าแรงระหว่างแต่ละโมเลกุลน่ะแยกออกจากกัน ฉะนั้น choice A และ choice B เนี่ย ที่พูดถึง covalent bond ภายในโมเลกุลเนี่ยจึงผิดนะครับ เพราะว่าการหลอมเหลวเนี่ยไม่ได้ไปทำลายพันธะระหว่าง ตัวโบรมีนกับ คลอรีนหรือว่าไม่ได้ไปทำลายพันธะโบรมีนกับไอโอดีน คือ choice A กับ B เนี่ยพูดถึงพันธะภายในโมเลกุล แต่ว่าการหลอมเหลวเนี่ยเกิดจากการ ห่างกันของพันธะภายนอกโมเลกุลก็คือพันธะระหว่างโมเลกุลตัวมันเองกับโมเลกุลตัวอื่นไม่ใช่พลังงานภายในนะครับ ทีนี้ก็เลยเหลือข้อเดียวที่ตอบได้ก็คือข้อ C แล้วก็ถ้าเรามาดูเนี่ยก็จะพบว่า แรงระหว่างโมเลกุล โบรมีนไอโอไดด์แข็งแรงกว่าโบรมีนระหว่างโบรมีนคลอไรด์ ก็ถูกต้องนะครับเพราะว่า ยิ่ง ธาตุในหมู่หนึ่งอ่ะยิ่งลงไปในตารางธาตุมากเนี่ย ตัว atomic radius ยิ่งสูงขึ้น ฉะนั้นตัว โมเลกุลของไอโอดีนเนี่ย ใหญ่กว่าตัว โบรมีนคลอไรด์ ฉะนั้นแรงยึด ระหว่างโมเลกุลของโบรมีนไอโอไดด์เนี่ยจึง แข็งแรงกว่านะครับ ฉะนั้นโบรมีน จับกับไอโอไดด์ จึงแข็งแรงกว่า ก็เลยถูกนะครับ สรุปแล้วสำหรับข้อ 22 เนี่ยเขาต้องการให้เราอธิบายความแตกต่าง ของจุดหลอมเหลวของตัวสารประกอบ 2 อันนี้นะครับ A กับ B เนี่ยผิดเพราะว่าพูดถึงพันธะภายในโมเลกุลทั้งที่ตัว melting point เนี่ยไม่เกี่ยวกับพันธะภายในนะครับต้องเป็นเรื่องของแรงระหว่างโมเลกุลไม่ใช่แรงภายในโมเลกุลนะครับ A กับ B ก็เลยผิด ส่วน D กับ E เนี่ยผิด เพราะว่า D อ่ะพูดถึง ionic bond ทั้งที่ตัวโบรมีนคลอรีนไอโอดีนทั้งหมดเนี่ยเป็น non metal ทั้งหมดนะครับ การเกิดพันธะระหว่างกันและกันในนั้นอ่ะจึงไม่ใช่ ionic bond แล้วก็ไม่ใช่ ตัว giant covalent lattice ด้วย เพราะว่าไม่ใช่เรื่องของโครงสร้างผลึกนะครับ 22 ก็เลยตอบข้อ C นะครับ
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool